นายสนธยาคุณปลื้มนายกเมืองพัทยาได้ให้ข้อมูลนะคะ หลังจากลงพื้นที่ตรวจสอบสภาพโดยรอบศูนย์เยาวชนเมืองพัทยาบริเวณซอย 7 ถนนเทพประสิทธิ์ ซึ่งก็จะได้ดำเนินการก่อสร้างปรับปรุงนะคะ พื้นที่รวมทั้งหมด 11 ไร่ด้วยกันจากทั้งหมด 46 ไร่ การดำเนินการในเฟสแรกมีการปรับปรุงพื้นที่ให้เป็นสวนสาธารณะ สถานที่ออกกำลังกายลานอเนกประสงค์ และสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ เพื่อให้ประชาชนที่อยู่บริเวณโดยรอบนั้นได้ใช้ประโยชน์ ปัจจุบันพบว่ามีความเสื่อมโทรมนะคะ เนื่องจากอาคารบางแห่งนั้นปลูกสร้างมาเป็นระยะเวลานาน เมืองพัทยาจะดูในเรื่องของรายละเอียดต่างๆ ก่อนเปิดให้ประชาชนได้เข้ามาใช้ประโยชน์ คล้ายๆกันกับที่สวนสาธารณะบึงหนองพองนะคะ เมืองพัทยาจะได้มีสถานที่พักผ่อนออกกำลังกายกระจายอยู่ทั่วเมือง สอดคล้องกับแผนพัฒนาเมืองพัทยาที่ต้องการให้เกิดการใช้งานของพื้นที่ หรือที่ดินรวมทั้งครุภัณฑ์ต่างๆ ที่เป็นทรัพย์สินของเมืองพัทยาให้สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างสูงสุดค่ะ
ที่เราได้ศึกษาแล้วก็เป็นข้อมูลทั้งจากของเมืองพัทยาแล้วก็ของประชาชนในพื้นที่เองนะครับ ว่าในส่วนของเรื่อง การปัญหาการระบายน้ำของเมืองพัทยาเนี่ยที่มีน้ำท่วมตั้งแต่บริเวณสุขุมวิทนะครับบริเวณไทยน้ำทิพย์นะที่เรียกว่าไทยน้ำทิพย์หน้าแมคโครอะไรในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นจากว่าทางระบายน้ำนะครับได้ถูกปิดกั้นนะครับเนื่องจากการความเจริญของบ้านเมือง เราก็ได้มาหาข้อมูลจากคนในพื้นที่แล้วก็ศึกษาจากทางในทางวิชาการ นะครับแล้วก็จึงได้ทำบ่อสูบแล้วก็มีระบบระบายน้ำบริเวณ หน้าศูนย์เยาวชน นะครับซึ่งสามารถที่จะรวบรวมน้ำแล้วก็ระบายได้เนี่ยในกำลังในการสูบเนี่ยได้ 1.5 คิวต่อวินาที นะครับเพราะ 1.5 คิวต่อวินาทีเนี่ยมันก็จะทำให้การระบายน้ำเนี่ยได้เร็วขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจากตั้งแต่สุขุมวิทที่มีปัญหามานะครับเราก็จะได้รับการแก้ไขนะครับ ซึ่งจะสอดรับกับงบประมาณในปีนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือเราจะทำระบบระบายน้ำที่ จากซอย 9นะครับด้านหลังเนี่ยเขาด้านหลังศูนย์เยาวชนเนี่ยครับเขาเรียกว่าซอย 9ก็ได้งบมาเรียบร้อยแล้วนะครับที่จะทำระบบระบายน้ำต่อเพื่อที่จะไปออกทางจอมเทียน นะครับก็จะทำให้เส้นทางการระบายน้ำที่เกิดทำปัญหาให้เกิดน้ำท่วมขังเนี่ยตั้งแต่สุขุมวิทไปจนถึง จอมเทียนที่จะเป็นเส้นทางระบายน้ำทั้งดูจากเส้นทางทางวิชาการแล้วก็ระบบระบายน้ำที่เป็นของชาวบ้านที่เขาดูกันอยู่นี่นะครับก็จะทำให้การระบายน้ำตรงนี้เนี่ยนะครับได้รับการแก้ไขปัญหาทั้งลูปนะครับเป็นการทำทั้งระบบ นะครับก็เรามั่นใจว่าจะทำให้ ในเรื่องของน้ำท่วมขังเนี่ยนะครับในพื้นที่นี้เนี่ยได้ รับการแก้ไขอย่างเบ็ดเสร็จ
ท่านนายกคะพื้นที่ศูนย์เยาวชนกีฬาเห็นว่าจะมีการพัฒนาพื้นที่ในหลายๆโครงการ นะคะอยากให้นายกอธิบายในส่วนตรงนี้
คือศูนย์เยาวชนเนี่ยเรามีที่ดินอยู่ประมาณ 46 ไร่โดยประมาณ นะครับ ซึ่งในที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นสนามกีฬาสระว่ายน้ำโรงยิม ห้องสมุดนะครับ ซึ่ง ตามสภาพเนี่ยก็ได้มีการเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลา นะครับ ตอนนี้เราได้มีการศึกษาในการพัฒนาพื้นที่นี้ใหม่ นะฮะโดยในเฟสแรกเนี่ย เราจะปรับพื้นที่ประมาณ 11 ไร่เนี่ยให้เป็นพื้นที่ที่เป็นสวนสาธารณะ สถานที่ออกกำลังกายเป็นลานอเนกประสงค์นะครับ เพื่อที่จะให้ประชาชนในพื้นที่นี้บริเวณโดยรอบซึ่งเคยใช้สถานที่นี้สำหรับในการออกกำลังกายแล้วก็หมดสภาพไปเนี่ยนะครับ ได้มีสถานที่สำหรับ ใช้ในเรื่องของการออกกำลังกายการพักผ่อนหย่อนใจในพื้นที่ นะครับ ส่วนในพื้นที่ที่เหลือเนี่ยอีกประมาณ 30 ไร่เนี่ย นะครับ อยู่ในระหว่างการศึกษานะครับ ที่จะทำให้เป็นในส่วนของเรื่อง ศูนย์และโรงเรียนและศูนย์กีฬา นะครับ ซึ่งกำลังศึกษาอยู่นะครับ เป็นทางเลือกหนึ่งที่จะทำโรงเรียนกีฬาบริเวณศูนย์เยาวชน นะครับ เพื่อที่จะทำให้ในส่วนของการใช้พื้นที่ที่นี่เนี่ยซึ่งมีพื้นที่กว้างขวางเนี่ยได้ใช้ประโยชน์ในพื้นที่อย่างเต็มที่ เพราะว่าในปัจจุบันอาคารต่างๆที่สร้างไว้ก็อยู่ในสภาพที่ทรุดโทรมเนื่องจากว่าสร้างมาเป็นระยะเวลานาน โครงการนี้คาดว่าภายในปีนี้เนี่ยนะครับ ภายในปีนี้นะฮะ ก็จะสามารถที่จะดำเนินการ แล้วเสร็จแล้วก็เปิดให้ประชาชนได้ใช้ได้ เพราะว่าเป็นตามแผนงานเนี่ย จะส่งงานได้ภายในปีงบประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะดูในเรื่องของการปรับปรุงต่างๆ เพิ่มเติม แล้วก็เปิดให้ประชาชนได้เข้ามาใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ คล้ายๆกับบึงหนองพองนะครับ ที่เราดำเนินการแล้วเสร็จไปแล้วนะครับ ก็จะทำให้ เมืองพัทยามีพื้นที่สำหรับให้ประชาชนได้ใช้พักผ่อนหย่อนใจ นะครับ ออกกำลังกาย นะครับ อยู่ หลายจุดนะครับ กระจายอยู่ไปทั่วเมือง แล้วก็ยังมีการวางแผนในการใช้ ในเรื่องของที่ดินซึ่งเป็นทรัพย์สินของเมืองพัทยาให้ใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่รวมทั้งเรื่องครุภัณฑ์ต่างๆนะครับ ที่เรามีอยู่ด้วย